ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าภวะเนตติสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่องกิเลส เป็นเหตุนำไป สู่ภพ ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่า พระผู้มีพระภาค ตรัสตอบว่า ลาทะ ความพอใจ ความกำหนัด ความเพลิดเพลิน ความทะยานอยาก อุบาย และความ ยึดมั่น อันเป็นเหตุ ที่ใจเข้าไปตั้งมั่น ถือมั่น และนอนเนื่องใน รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ นี้เราเรียกว่า กิเลส เป็นเหตุนำไปสู่ภพ เพราะดับ กิเลสเหล่านั้น จึงจัดเป็น ความดับกิเลส เป็นเหตุ นำไปสู่ภพ ข้อความเหล่านี้ มาในพระสูตร สังยุตตนิกาย ขันธวรรค พระไตรปิฎกเล่มที่ 17 ข้อที่ 162 หน้าที่ 254 พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อาตมาภาพนำมาเผยแผ่เพื่อให้บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญา การที่เรายัง วนเวียนอยู่ในวัฏสงสาร จากภพหนึ่งไปสู่อีกภพหนึ่ง เวียนว่ายตายเกิดอยู่ร่ำไป ก็เพราะความพอใจความกำหนัดความเพลิดเพลิน ความทะยานอยากความอยาก ที่มีอยู่ในใจของเรานี่เอง ที่ทำให้เราสร้างภพสร้างชาติไปเรื่อยๆ มีภพใหม่ไปเรื่อยๆ แล้วก็มีทุกข์ไปเรื่อยๆ มีความเศร้าโศกไปเรื่อยๆ มีการเกิดแก่เจ็บตายไปเรื่อยๆ นี่ผลของการปรารถนาภพภูมิ ข้างหน้า ถึงแม้ว่าเป็นภพภูมิที่ดี แต่ก็ยังอยู่ในวังวนของ การเวียนว่ายตายเกิด ไม่รู้จักจบสิ้นนั่นเอง เราก็ได้รับความสุขบ้างทุกข์บ้างอยู่ตลอดเวลาสลับสับเปลี่ยนกันไป แต่ถ้า เราไม่พอใจไม่กำหนัดไม่ยินดีไม่มีความเพลิดเพลิน ไม่มีความทะยานอยาก ดับกิเลสตัณหาได้ เราก็ไม่ไปสู่ภพน้อยภพใหญ่ อีกต่อไป ก็คือนิพพานนั่นเอง อาตมาภาพขออำนวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายจะมีความสุขมีความเจริญเจริญพร